ความชอบธรรมด้วยรัฐธรรมนูญของการยกเลิกอนุสัญญาโตเกียว คศหนึ่งเก้าสี่หนึ่ง คุณปานเทพตั้งคำถามถึงความชอบธรรมทางกฎหมาย ของการยกเลิกอนุสัญญาโตเกียวปี หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง ซึ่งเป็นผลให้ไทยต้องคืนดินแดนกลับไป หากการยกเลิกดังกล่าวไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญของไทยในขณะนั้น หรือมีข้อบกพร่องทางกฎหมายในภายหลัง ก็ย่อมหมายความว่าสถานะทางกฎหมายของดินแดนเหล่านั้น ควรยึดตามอนุสัญญาโตเกียวปี หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง ซึ่งเป็นเส้นสีฟ้าที่ไทยได้ดินแดนคืนมา ซึ่งเป็นแนวทางที่ไทยสามารถสู้ประเด็นนี้ได้ในเวทีระหว่างประเทศ ผลกระทบต่อปัญหาอาชญากรรม การเชื่อมโยง คุณปานเทพเชื่อมโยงปัญหาการอ้างสิทธิ์ในดินแดน เข้ากับปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติ โดยเฉพาะบ่อนคาสิโนและสแกมเมอร์ ที่มักดำเนินการในพื้นที่ชายแดน หรือพื้นที่ที่มีการควบคุมไม่เข้มงวด ข้อเรียกร้อง หากประเทศไทยสามารถทวงคืนดินแดนตามแนวเส้นสีฟ้าได้สำเร็จ หมายความว่าพื้นที่เหล่านั้นจะกลับมาอยู่ภายใต้อำนาจอธิปไตยและการควบคุมของไทยอย่างเต็มที่ ซึ่งจะนำไปสู่การถอยออกไปของอาชญากรเหล่านั้น และจะช่วยปกป้องพลเรือนไทยที่อาจตกเป็นเหยื่อ ปฏิญญาสหประชาชาติเรื่องการคืนแผ่นดิน หลักการ คุณปานเทพอ้างถึงปฏิญญาขององค์การสหประชาชาติ ที่เรียกร้องให้มีการคืนแผ่นดินให้ถูกประเทศ ซึ่งเป็นหลักการพื้นฐานของการกำหนดเส้นเขตแดนที่ยุติธรรม และอิงตามหลักสากล การประยุกต์ใช้ เขาใช้หลักการนี้เพื่อสนับสนุนว่าดินแดนที่ไทยอ้างสิทธินั้น ควรได้รับการพิจารณา และคืนให้กับประเทศไทย ตามหลักการความเป็นธรรมและประวัติศาสตร์ที่ถูกต้อง ยืนยันความเป็นดินแดนไทย ชื่อเมืองต่างๆ คุณปานเทพเน้นย้ำชื่อเมืองได้แก่ พระตะบอง เสียมราฐ ศรีโสภณ และประจันต์คีรีเขต หรือเกาะกง โดยย้ำย้ำว่า นี่คือแผ่นดินไทย ไม่ใช่กัมพูชา ไม่ใช่เขมร ซึ่งเป็นการแสดงออกถึงความเป็นเจ้าของและความผูกพันทางประวัติศาสตร์อย่างลึกซึ้ง ท่าทีต่อประเทศเพื่อนบ้าน คุณปานเทพได้แสดงท่าทีที่ชัดเจนเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ โดยระบุว่า ประเทศไทยไม่ยุ่งกับประเทศที่ไม่ได้เป็นภัยคุกคาม ประเทศไทยจะยุ่งกับประเทศที่ทำร้ายประเทศไทย ที่อกตัญญูต่อประเทศไทย และทำร้ายพลเรือนไทย และเป็นอาชญากรของโลก ซึ่งเป็นการส่งสัญญาณที่แข็งกร้าวไปยังประเทศที่ถูกมองว่าละเมิดสิทธิหรือผลประโยชน์ของไทย รวมถึงอาจหมายถึงกัมพูชาที่ครอบครองดินแดนดังกล่าว บทสรุป การบรรยายของคุณปานเทพ พัวพงษ์พันธ์ เป็นการนำเสนอข้อมูล และข้อโต้แย้งในเชิงประวัติศาสตร์ กฎหมาย และความมั่นคง เพื่อยืนยันการอ้างสิทธิ์ของประเทศไทย เหนือดินแดนบางส่วนที่ปัจจุบันอยู่ในกัมพูชา โดยมีจุดประสงค์เพื่อกระตุ้นให้เกิดการทบทวนสถานะของดินแดนเหล่านี้ เป็นความอยุติธรรมทางประวัติศาสตร์และปัจจุบัน